ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปของเราเนาะก็คือ ผมอะจะมารีวิว สเตตัส หินสี แล้วก็พวกของที่ผมใช้กับ Necromancer ของผมในปัจจุบันเนาะ มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามาก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันก่อนเนาะ ของเนี่ยผมจะใช้เป็นสมุดมืดเนาะยัด slow สองเพราะว่า skill Necromancer เนี่ยมันจะเป็น skill พวกธาตุมืดนะครับผม ใช้สมุดมืดมันจะแรงมาก แต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นพัดปีกผีเสื้อสองรูนะครับ ติดดาวเกิดใหม่ เอ้ยไม่ใช่ติดดาวอ่อนโยนนะครับ เพราะว่าตัว Necro เนี่ยเวลาเราใช้ skill หลักก็คือ Corpse Burst เนี่ยมันจะทำให้ค่า haste ของเราอะมันขึ้นไวมากนะครับ แล้วไอตัวบนไนท์อะมันจะแทงให้เราไม่ไหว เพราะว่าบอสอะมันจะหันมาตีเรานะครับ มันทำให้แบบเราเสี่ยงมาก เพราะว่าเวลาเราจะตีบอสตีอะไรใช่ไหม เราก็จะอยู่ในร่าง Phantom แล้ว Phantom เนี่ยมันจะลดเลือดเราไปเยอะมากนะครับ เวลาเราใช้ร่างนี้ ก็คืออันนี้เสือแห่งความมืด ดาวไม่มีอะไรนะครับ ผมยังไม่มั่นใจว่าใช้ดาวอะไร ส่วนชุดก็เป็น Struggler นะครับ อัพสุดยัดเฟรสนะครับ เสริมก็จะเป็นปกตินะครับไทเอเนเบลนะครับ ยัดดวงเครดิตสอง ส่วนแหวนเนี่ย เอ่อ ผมไม่รู้ใครเล่นสายอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอะเล่นเป็นสายอัพ เอ จี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นอะใช้ Magic Amp อะมันจะแรงขึ้นมามากเลยนะครับ แล้วก็ยัดเป็นอากิระจามา โอเค ต่อมามาดูที่ status นะครับ หลักๆเนี่ยตอนต้นเกมเนี่ยผมจะอัพเป็น INT กับ Dex นะครับ เวลาลงบอสก็จะอัพ Vit เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ อันนี้ผมอาจจะลง Vit เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ส่วน เอ จี ไอ นี่ก็อัพมาเพื่อใช้กับตัว Magic Amp นะครับ โอเค หินสีเนี่ย อันแรกจะเป็น Wettendes นะครับ ผมจะ อันนี้ก็จะดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มแบบลดค่า haste ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเวทเจาะเข้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันที่สองเป็นซาเซล อันนี้ก็ อืม เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับ อย่างเช่นหินวีด้านะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆ ซาโลสองนะครับ หรือว่าซาโลสาม ทุกคนหาได้เนาะ มีขายทั่วไป ต่อมาจะเป็นหินเผา หินเผานี่จะดีมาก คือความแรงเวทมืดบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนขายนะครับ อันนี้ผมไปเจอมาจากในเกาะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นอูเบลนะครับ บวก เอ็ม พี ที เค หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตัว Relic Card เนี่ย ผมยังไม่ได้ปลดอะไรนะครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีของมีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ มีอะไรอีกไหม skill ผมก็ยังทำไม่ครบนะครับ ทำถึงล่าสุดเลเวลสองร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองมารีวิว test damage กันดูนะครับ เดี๋ยวเก็บ stack กะโหลกขาวก่อนเนาะ โอเค เราครบห้าแล้วครับ พอครบห้าเนี่ย วิธีเล่นก็ของเราก็คือจะเปลี่ยนเป็น อ่า summon Phantom ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ Oversoul จากนั้นเรา buff Spell Boost นะครับ แล้วเราใช้ Corpse Burst ได้ปกติเลย อืม ที่ผมทำได้แรงมากสุดนะครับ จะอยู่ประมาณ เก้าแสนเนาะ จากการติด Spell Burst แต่คิดว่าน่าจะติดพร้อม Clean Hit ถึงได้ถึงแรงถึง เก้าแสนนะ อืม คีย์ไม่ออกเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนที่ผมไปลองตีบอสดูสักตัวแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้าบอสเนาะ ลาสเตอร์ น่าจะลองได้ดีสุดแหละ แล้วก็กะโหลกขาวครบห้าแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลองตีกัน อย่างแรกก็เปลี่ยนเป็นแฟนทอมก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราใช้ skill ดูดเลือดแล้วก็เรียก Bone Knight ออกมา เพื่อเอาค่า haste ไปอยู่ที่ Bone Knight เนาะ จากนั้นเราก็ spam skill ได้เลยครับ เวลาเราเล่นอ่า Necro นะครับ เราหาจังหวะดูบอสตีให้ดีนะครับ ถ้าสมมติบอสเพิ่งตีเสร็จเนี่ย จังหวะนั้นนะเราใช้ระเบิดตัว summon ของเราออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อัญเชิญ Bone Knight มาใหม่ เพื่อที่จะลดค่า haste ของเราให้เหลือศูนย์นะครับ วิธีเนี้ยคือผมว่า safe สุดแหละ แต่ว่าดูการกระทำบอสนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้มันก็จะไปตี Bone Knight เราต่อ โอ้ย เกือบตายนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เน็ต ping นิดหน่อย ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งคลิปที่ผมตี ตีมาได้ประมาณ เก้าแสนให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงทำ skill เสร็จอีกทีจะมาลองรีวิว skill เป็นช็อตสั้นๆลงใน YouTube ให้ดูนะครับ
Together we'll never depart. We are the ones who shine with a light that's so divine, sparking hope in every heart. Together we'll never depart. Depart. In the shadows, we stand tall, breaking through.